ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Series Fans ค่ะ ใครที่เคยหลงรักพระเอกเต้าหมิงซื่อจากเรื่องรักใสๆหัวใจสี่ดวง ปี สองพันหนึ่ง มาแล้ว คลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปดูซีรีส์เรื่องล่าสุดที่เฮียเจอรี่ฝากไว้ ก็ต้องเรื่องนี้เลย Count Your Lucky Star จูบปั๊บสลับดวง ฉายในปี สองพันยี่สิบ ต้นสังกัดคือโยกู ประกบคู่กับนักแสดงสาวรุ่นน้องอย่างเสิ่นเย่ที่เป็นซันชายเวอร์ชันปี สองพันสิบแปด เวอร์ชันล่าสุดมาแล้ว ถึงแม้ทั้งคู่จะมีอายุห่างกันถึง ยี่สิบ ปี แต่เคมีดีงามมากค่ะ แม้เฮียเจอรี่จะอายุปาไป สี่สิบ กว่าแล้ว แต่เฮียก็ยังหล่อมากเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือหุ่นแซ่บเวอร์ ซีรีส์เป็นแนวรักโรแมนติก มี สามสิบสี่ ตอน สามารถรับชมได้ทาง True ไอ ดี Plus และ Viu ค่ะ เป็นเรื่องราวของถงเสี่ยวโย รับบทโดยเสิ่นเย่ ดีไซเนอร์สาวตัวเล็กน่ารัก แต่เธอนั้นเกิดมาพร้อมกับดวงซวยไม่รู้จบ โชคไม่เคยเข้าข้างเธอเลย เธอจึงต้องพึ่งพาแต่ความสามารถของตัวเองเท่านั้น เธอจับพลัดจับผลูได้มาเป็นลูกน้องของบรรณาธิการนิตยสารแฟชั่นสุดเฮี้ยบ อย่างลู่ซินเฉิง รับบทโดยเจอรี่เหยียน บก.หนุ่มหล่อโปรไฟล์ดี ชีวิตเขานั้นมีทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์ perfect มาโดยตลอด หยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จไปเสียทุกอย่าง เขามีบุคลิกเย็นชา เคร่งขรึม เจ้าระเบียบ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่เขาต้องการ แต่จู่ๆทั้งเขาและเธอก็ได้จูบกันโดยบังเอิญค่ะ เหมือนโชคชะตาเล่นตลก ทำให้ลู่ซินเฉิงกลายเป็นหนุ่มดวงตก ชีวิตไม่ปังเหมือนอย่างเคย ต้องออกจากงาน ส่วนถงเสี่ยวโยก็ได้รับโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเรื่อยๆ แล้วเรื่องราวความรักแสนวุ่นวายระหว่างเขากับเธอก็ได้เริ่มต้นขึ้น แล้วดวงของเขากับเธอจะสลับคืนมาเหมือนเดิมไหม ต้องไปติดตามกันค่ะ ซีรีส์เดินเรื่องไวไม่ยืดยาด ถึงพล็อตจะไม่ได้แปลกใหม่อะไร พอจะเดาเรื่องได้อยู่ เนื้อเรื่องไม่ซับซ้อน แต่ดูสนุกมากค่ะ เพราะเราจะเอาใจช่วยนางเอกให้ผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ อยากให้นางทำตามความฝันให้สำเร็จ นั่นก็คือเป็นดีไซเนอร์ที่มีชื่อเสียง ส่วนเฮียเจอรี่ต้องบอกว่าอายุเป็นแค่เพียงตัวเลขจริงๆ เวลาทำอะไรเฮียไม่ได้เลย เฮียดูแลตัวเองดีมากจริงๆค่ะ เคมีพระนางดีงามมาก เขาสองคนน่ารักเวลาอยู่ด้วยกัน ชอบตัวละครลู่ซินเฉิงมากค่ะ ถึงแม้เขาจะไม่ปังปุริเย่เหมือนเดิม แต่เขาเป็นคนไม่สนใจเรื่องดวงซวยอะไรพวกนี้ เขาสามารถพิสูจน์ตัวเองสร้างผลงานการออกแบบให้กลับมาประสบความสำเร็จได้อีกครั้ง โดยไม่พึ่งพาดวงเลยค่ะ บทนี้คือดี ส่วนบทพระรองก็ได้งานดีอย่างเหวยเจอหมิงมาเล่น ละมุนละไมเป็นอาหารตาอาหารใจมากเลยค่ะ เอาละค่ะ ใครสนใจพล็อตแนวนี้ก็ไปติดตามดูนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mama Series Fans ค่ะ